เอ้าเห็นชื่อคลิปมันรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเราไปได้เข้ามาได้อย่างไรอีกแล้วนะครับผม
คิวทองด้วย
แล้วเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยต้อนรับพี่เบนซ์ไกจินครับ
ครับ
สวัสดีครับ มาทำไมอีกแล้ว แล้วบอกว่าเอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะไรของเขาอะแล้วทำไมต้องป๊อกป๊อกอะ
คือ ตอนพี่ได้ยินป๊อกป๊อกเนี่ยพี่รู้สึกไง
ก็รู้ว่าช่องเป็นชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วแหละแต่ก็คือแบบป๊อกป๊อกแล้วมันจะไม่หมดเหรอมันก็
ยังไงวะ
ไปตั้งหลาย EP แล้วป๊อกป๊อกมันน่าจะมีไม่เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ยังหาได้เนาะ
ใช่ แต่ ที่ไหนได้ครับมันเหลืออีก100 EP เนี่ยไม่พอ
อ๋อนี่ผ่านไปแล้วเท่าไหร่ละ
น่าจะ 54 55ครับ
สี่
ก็หาป๊อกป๊อกแบบไม่ซ้ำกันเลยอย่างเงี้ย
ไม่ซ้ำเลยไม่ซ้ำเจ้าไม่ซ้ำวิธีการไม่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่
สุดยอดมาก
คือแม่งแบบแม่งไปเรื่อยๆของมันนะ
เออ
แล้วก็พี่น่าจะอยู่ที่ EP ครับ54
อ๋ออยู่กลางๆพอดี
หรือ 55พอดีเพราะว่าตอนแรกอะผมไม่ได้เชิญใครมาประมาณสัก50เนี่ย
อืม
อ่า
ผมก็เริ่มชวนพี่ๆ
อ๋อ
มาพูดคุยว่าเฮ้ยมีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับบะหมี่ป๊อกๆบ้างเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบบางเจ้าขายมา40ปี
อ่า
50ปีอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาขายตั้งแต่เรายังไม่เกิด
อืม อืม
แล้วพี่เบนซ์พี่ก่อนเราไปกินตรงนี้เนี่ยเจ้าตรงนี้เนี่ย
อ่า
มีไหมบะหมี่ป๊อกๆในความทรงจำมีบ้างไหม
ถ้ากินบ่อยๆอาจจะเป็นช่วงเรียนหนังสือมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือชีวิตประจำวันไม่ได้กินแล้วแต่เคยอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วแบบเฮ้ยเจอแล้วก็ได้กินเหมือนกันเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านนี้อร่อยมากอะไรเงี้ยได้กินแล้วก็จะรอนั่งรอเขาก็จะเคาะกะลาป๊อกป๊อกป๊อกตอนปั่นมาอย่างนั้นอ่ะ
ครับ เห็น นั่นแหละ นั่นแหละเท่ากับว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ย
โอ้ใครผัดกะเพรา
เฮ้ยไปคุยที่ร้านไหมเดี๋ยวหมด
มีไหม
หรือว่าเรากินกะเพราดิ
ไปรัสเซียมีกลิ่นนี้ไหม
<laughs> ไม่มี
คือเท่ากับว่าพี่ไม่ได้กินมาหลายสิบปีแล้วถูกป่ะ
มี เออใช่ใช่นานแล้วล่ะ
เอาเว้ยเฮ้ยคนไม่ได้กินมาหลายสิบปีแม่งโดนเราอีกแล้วนะ
ใช่
พูดถึงอะตรงนี้เจ้านี้อยู่ศรีนครินทร์
ถ้าใครรู้ก็คือหน้าเมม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 
หน้าเมมเนี่ยเมื่อก่อนนี้เป็นผับ
ใช่
เที่ยวจนเช้าตรงเนี้ย
อ๋อ บ้านอีฟอยู่แถวนี้
ก็นั่งแท็กซี่ได้เที่ยว
อ๋อเที่ยวไหนเอาอบนวดเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
พี่มันเป็นผับ
เพจภาพ
อ๋อครับ
โอ้ตายตาย
โอเคโอเค
พูดอย่างงี้
อัปผิด
โอ้ พี่เบนนี่โอ้โหไม่ได้ละ
มาช้าอดนะเนี่ยเหลือแค่นี้นะ
ผมตามคุณป้าเนี่ยมาได้สัก
อ๋อ
3-4 ครั้งแล้วมาทุกรอบหมดทุกรอบ
หมด
ชอบด้วยแสดงว่าร้านนี้ตำนานเนี่ย
ตำนานจนพี่มาเนี่ยผมเลยแบบ
ตำนาน
ได้กินสักที
ได้กินสักทีแล้วไม่มีชื่อร้านด้วยมีชื่อร้านไหมครับคุณ
ส่วนใหญ่จะไม่มี
เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
เด่นดวงป๊อกป๊อกเด่นดวง
ป๊อกป๊อกเด่นดวงหน้าเมม
อ๋อ
คุณป้าเด่นดวงหน้าเมมคุณป้าครับวันนี้จัดให้ลูกพี่ผมสักหนึ่งชามครับไม่ได้กินมาหลายสิบปีแล้ว
อ๋อ
ปกติพี่เบนกินเส้นอะไรอ่ะ
ปกติกินเส้นบะหมี่แล้วกันนะฮะ
บะหมี่ครับบะหมี่สุขใจ
บะหมี่
เป็นชื่อยี่ห้อครับพี่
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะใช้
ไอ้รู้ลึกด้วยนะ
ไม่เหมือนกัน
อันนี้จริงจังเลยใช่ไหม
จริงจังครับ
ถ้าจริงจังเลยฮะถ้าก๋วยเตี๋ยวไก่จะใช้อีกแบบเลยแต่อันนี้อาจจะเป็นบะหมี่ที่อมน้ำได้เพราะว่าแกขายไก่ด้วย
คือเหมือนเวลาเราฟังเรารู้สึกเหมือนเราโดนอับอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ใช่ไหมคือระแวงอ่ะ
ไอ้นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
จริงนะ
ไม่ใช่พี่คนเดียวหลายคนแม่งก็ถามอันนี้แม่งจริงหรือยังไงวะ
อ๋อ เออระแวงระแวง
คือวิธีการของเขามันจะไม่เหมือนกันพี่แล้วดูรถ
ทำไมอ่ะ
นี่กระบะหน้าไง
เนี่ยอันเนี้ยที่ผมบอกว่า อันนี้คือ original รุ่น 2รุ่นแรกจะเป็นปั่นพี่
original อ๋อ อ๋อ
แต่อันนี้คือรุ่น2รุ่น2จะเป็นหน้าเหมือนกันแล้วก็
แล้วเครื่องสูบเดียว
ที่ลองใช้พวกนี้ไป
เดินทางไหม
เดินทางนะน่าจะล้อหลุดตั้งแต่ประเทศลาว
เดินทางไหมพี่ แล้ว
ตกหลุม
คิดดูพี่เบนซ์ขี่อันนี้ไปเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็พากย์เสียง
จ้า
วันนี้ผมแบกภาระโดยมีบะหมี่และเส้นเล็ก
เออ หิวเมื่อไหร่ผมก็แวะทำกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เท่นะ
ผม
ใช่แล้วล้อแต่งนะล้อเนี่ย
พี่
ล้อแต่งด้วย
เฮ้ยพี่เบนซ์พี่ลองนั่งตรงนี้ให้ผมเหมือนขับได้ไหม
ครับ ขออนุญาตคุณน้าก่อนนะนะครับผมขออนุญาตนั่งบนนี้สักหน่อยได้ไหมฮะ
นั่งได้อยู่แล้วครับ เด็กนั่งเล่นได้ฮะเอาขับอันนี้นะเดินทาง
ให้เป็นกิมมิค
ขับนี้เดินทางนะ
ทำไมผมต้องทำตามวะ
<laughs> คุณลองพากมาสักสองประโยคไหม
เรามีรถซาเล้งคู่ใจออกเดินทางไปผมไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะอิ่มหรือไม่แต่วันนี้เราได้กินแน่ๆบะหมี่แห้งหรือน้ำครับ
<laughs>
กินบะหมี่แห้งหรือน้ำพี่
เอาเป็นน้ำตกเมื่อกี้เขาถามมา
อ๋อน้ำตกน้ำตก
มีน้ำตกด้วยเขาบอกว่ามีสองแบบ
น้ำตก
อ๋อชอบบะหมี่น้ำตก
แล้วก็บอกเอาน้ำตกดีกว่า ใช่จะได้ดูแบบโหดหน่อย
ของผมเอาบะหมี่น้ำหมูแดงครับ
ของผมเป็นเล็กเล็กแห้งครับป้าเล็ก
แ
แหลก
โอ้
ลกอะไร
เล็กแห้งครับป้า
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับเลือดใช่ไหมนะ
เลือดน้ำตกค่ะ
ไปอยู่ใต้ลมเมื่อกี้หอมกึบเลยปกติพี่กินรสจัดปะ
ถือว่าจัดนะแต่ว่าต้องลอง
อ๋อต้องชิมก่อน
ชิมก่อนนะครับอันนี้ของผมเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือถ้าไม่ใช่ของพี่ชิมแล้วพี่ก็ได้อีกชามหนึ่ง
โอเค
เป็นเทคนิคผมกินสองชาม
เป็นไงครับ
เค็มแล้วเราใส่พริกเลยก็คือนัว
ต้อง อ๋อเล่นพริกเลย
นัวแล้วปกติเราเป็นคนกินเค็มไง
มีพริกสองแบบนะฮะ
มีพริกเผากับพริกป่นนะ
อ๋อมีพริกเผาด้วยเหรออ้าวปกติชอบนี้
มีพริกเผานะครับ อ๋อพริกคั่วหน่อยๆ
อ๋อ
เราไม่รู้
นี่ผัดแห้งเป็นไง
ขอน้ำส้มนิดนึงพอเป็นกระใส
ไปรัสเซียนี่คิดถึงอาหารไทยไหมฮะ
โหมาก คิดถึงก๋วยเตี๋ยวสุดอ่ะเพราะว่าอยากกินร้อนๆไงแล้วเราตื่นมาเจอแต่ขนมปังแต่ป้าขาย
ผมเห็นบ่นในคลิปอยู่บอกว่าผมไม่อยากกินขนมปังแล้วอ่ะ
ผมไปเห็นที่นอนในกระโจมอ่ะคือที่ไหนนะ
เออขนมปังไม่ไหวแล้วอ่ะ มองโกเลีย มองโกเลีย
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
แม่ง แต่
แล้วนั่งนี่ได้นะ
ดาวพี่นั่งก่อน
พี่นั่งรอแป๊บนึง
พี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ตื่น
ป้าถามหน่อยป้าขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมา10 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่แฟนเสีย
อ๋อขายต่อ
ขายต่อแฟนค่ะออกงานแล้วก็มาขายต่อ
แต่ถ้าก่อนหน้านั้นอีกอ่ะก่อนแฟนป้าอีก
ก่ อนหน้านั้นน่ะทำงานค่ะ
อ๋อขายมา10 ปีเป็นอาชีพใหม่หลังจากที่แฟนเสียแล้วก็เลยออกจากงานประจำ
จ้ะอันนี้หมูแดงนะคะ
เล็กแห้งหมูแดงครับ
แห้งหมูแดง
มีลูกชิ้นไหมป้า
มีค่ะแต่ว่าเส้นหมดนะคะ
ขอ ครับแล้วก็น้ำซุปถ้วยหนึ่งนะครับขอกระดูกด้วยมีไหม
กระดูกก็ตักขึ้นมา แล้วหมดแล้วค่ะ จะเป็นกระดูกเลย
อ๋อ แล้วกระดูกหมดปกติป้าขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ขายตั้งแต่7 โมงค่ะ
7 โมงเพราะว่าผมมาไม่ค่อยทันเลยอ่ะ
มาทีไรจะหมดทุกที
ใช่ป้ามีเกี๊ยวไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
เกี๊ยวไม่มีของป้านี่จะมีหมูแดง
หมูแดงไก่หมูน้ำตกค่ะ
ไก่ หมูน้ำตกสามอย่าง
จะเป็นน้ำข้นนะคะของป้าตำหมูน้ำตก
ครับผม
ยาว
มีกากหมูด้วยเหรอป้าหรือว่าเป็นกระเทียมเจียว
กากหมูทุกที่ก็ตักเอาตั้งแต่เมื่อเช้าปกติมันจะมีกากหมูเต็มเลยค่ะ
อ๋อ หมดแล้วไม่ทันกากหมูกับ
หมดแล้วค่ะ กากเจียวค่ะ
กระดูกเนี่ยหมดตั้งแต่เช้าแล้วมีคนสอยไปแล้ว ของป้าจะเป็นแบบน้ำออกดำๆหน่อย
ใช้น้ำร่วมกันกับน้ำตกถูกป่ะ
ใช่
แม่เหมือนแม่งได้เลยว่ะจาน
แล้วประวัติคือแกขายมาไม่นานเท่าที่เราเคยกินประมาณ 10 ปี
เท่าไหร่ครับ โอ้ย10 ปีก็นานแล้ว ผมขออนุญาตแค่นี้ฮะ
พริกถั่วอีกแล้วนะ
ใช่ครับพริกถั่ว
เหมือนน้ำเขาหอมอยู่แล้ว
หอมเลย
เขาบอกเลยว่าเป็นน้ำเขาจะเข้มหน่อยเพราะว่าเป็นเขาขายน้ำตกด้วยไง ใช้ศอกตีมันจะนัวกระชอกลงไป
นี่ฮะ
โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวผมขอตรงนี้นิดนึงนะ
ชิมเลยฮะ
โอ้โหโอ้โหเลยพี่
เฉียบขาด
เฉียบแล้วพอเลยผมขอแค่ตรงนี้เลย
ได้ครับเดี๋ยวผมขอปรุงบ้าง
ได้ครับได้ครับ เอาคุณเล่นพริกสดอย่างเดียวเลยฮะ
พริกสด
อ๋อ สวยเลยนะ น้ำส้มเหรอใส่น้ำส้มเหรอ
ส้ม
เล่นส้มนะ
โห
นัว เกินปุยมุ้ย
เรียบร้อยแล้วผม
อ๋อเรียบร้อยนะคุณเรียบร้อยนะ
ของผม สวยงามเอ้ยแต่ที่นี่โต๊ะเขาแปลกนะเขาก็นั่ง
อ๋อพี่ครับโอ้ยไปต่างประเทศมาตั้งหลายทีแม่
เรียงเลยนะ
คุณเพี้ยนเหมือนกันนะฮะ
คุณเป็นเพี้ยนไปเยอะเลยนะฮะ
เขาเจอเขาเจอ
อ๋อสงสัยอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อย
อากาศ ครับผม
นะครับผม เอ้าเราได้มาแล้วครับตอนนี้ ร้านนี้น้ำจะต่างจากที่อื่น
ครับ
นะครับผมเพราะว่าที่อื่นเนี่ยพี่จะเป็นน้ำใสน้ำกระดูกหมูที่ใสๆหน่อยแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นน้ำดำเขาเรียกว่าน้ำดำครับ
อืม
ก็คือลองมาจากน้ำฝน
ตรงนี้ ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งผ่านสังกะสีมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออันนั้นคือสนิมที่เราเห็น
ล้อเล่น
สงสัยเอ้ยเวลาคุณไปต่างประเทศคุณอาจจะต้องระวังตัวนิดนึง
อันตรายนะแบบนี้
กลับมาเท่ๆอาจจะเพี้ยนได้นะฮะ น้ำเขานะจะมีความของกระดูกและเค็มนิดๆมาแล้ว
ผมไม่ทันกระดูกเพราะว่ากระดูกกับกระเทียมเจียวอ่ะไปตั้งแต่รอบเช้าแล้ว
อ๋อไปแล้ว
เราไม่ได้กระดูกเพราะว่าไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วนะครับพี่เบนซ์ก็ยิงใส่ไปแล้วน้ำตกนะครับผมตรงนี้
ผมเห็นจาก texture เส้นนะผมว่าเป็นบะหมี่ที่กินกับก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยมันเหมือนจะเป็นบะหมี่อมน้ำหน่อยใช่ป่ะพี่
อืมครับ
เอ้ยเดี๋ยวเขาไม่ได้กินมานานนี่
อร่อย อร่อยอร่อยปกติผมจะกินน้ำใสเตี๋ยวที่บ้านจะกินก๋วยเตี๋ยวบ้าน
เดี๋ยว
อ่า
บึงอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวบ้านบึง
เอาก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเออก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเนี่ยมันคือก๋วยเตี๋ยวพื้นถิ่นเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนแบบ
แล้วมันใส่อะไรต่างจากก๋วยเตี๋ยวปกติไหมหรือว่าเขาเรียกตามพื้นที่
ส่วนมากจะแบบน้ำซุปที่ใส่พวกปลาหมึกแห้งอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
จะต่างไป
เพราะว่าเขาอยู่ติดทะเลเอาปลาหมึกแห้งมา
อ่าทำน้ำซุป
ทำให้มันนัวเฮ้ยแต่เจ้านี้ผมว่าอร่อยกว่า
อืม
แล้วเขาจะมีหมูอันนี้มาให้ด้วยไงด้วยความที่เป็นหมูน้ำตกของเขาอะพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราอ่ะไม่ค่อยได้เจอหมูแบบนี้ในหลาย ๆ เจ้า
ครับส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงไปเลย
นะ หมูแดงหมูสับนะครับผมป้าใส่หมูแดงให้ผมเนี่ย
อ๋อไม่ได้สั่งเขา
อ่า
คุณเอาที่ผมได้นะ
ที่หมูแดงเขาจะหมดแล้วไง
ได้ครับผมขอลองชิมหมูแดงคุณหน่อยนะ
ได้ได้ได้อะ
มันน่าจะไม่ต่างกันหรอกนะ
ใช่ครับ
หมูแดงก็ได้แล้วมีรสชาติเลยครับอันนี้ดีเลย
เส้นเป็นไงฮะเส้น
ขอชิมเส้นเล็กนิดนึงฮะ
เพราะว่าผมสอบถามประวัติมาแล้วแกขายมาประมาณ10 ปีหลังจากที่แฟนแกเสียออกจากงานประจำมาขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหรอ
ครับ ใช่ฮะ
ถ้าแบบว่าเมื่อก่อนเขาขายกาแฟเขาถูกป่ะ
ผมก็ถามเขาแต่เขาบอกไม่ใช่เขาทำงานประจำทั้งคู่แล้วก็แฟนเสียก็เลยต้องหาอาชีพที่แบบอาชีพใหม่เลยอ่ะ
เหรอ เฮ้ยเจ้านี้ดี
แต่น้ำหอมอยู่ผมเมื่อกี้ผมยืนตรงหม้อน้ำซุปอ่ะ
น้ำหอมครับ แล้วก็ผมว่าทีเด็ดให้เราได้กินต่างออกไปเนี่ยคือเราได้กินหมูสดว่ะ
อ่า
ที่ต่างออกไปเลยไม่ปกติผมได้กินหมูแดงหรือหมูสับเท่านั้น
อ่า
ใช่ครับ
นะครับ
ถ้าหมูอย่างเงี้ยเราจะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเป็นหลัก
ใช่ครับโอ้ไม่ได้กินรสชาตินี้มาสักพักแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
รายการนี้แปลกๆนะแบบชวนเรามาก็ให้มานั่งกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ ต้องทำอะไรครับ
<laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ
พี่นั่งกินไปเรื่อยครับ
อันนี้เลี้ยงผมด้วยมัน
แน่นอนครับผม
หรือว่าผมจ่ายเอง
เดี๋ยวผมดูสภาพการเงินอีกที
อ๋อ
ตอนคลิปจบ
ดูแล้วกันโอเค
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
หรืออาจจะให้พี่เลี้ยงผมด้วย
ก็ได้นะ
แขกรับเชิญมาวันนั้นพี่แจ็คบ็อกไรเดอร์มาเขาบอกว่าพวกมึงเนี่ยก็เก่งนะชวนคนอื่นมาไอ้เหี้ยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็ 2-3 ชาม
จบแล้ว
จบแล้ว โอ้ยเหี้ยนั่งโดนด่าคนแม่งชอบที่หมาย
ก็เหมือนเป็นคำชมด้วยความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษด้วยนะครับผม <laughs> พี่เบนซ์นี่ก่อนกินคำนี้ไปมากี่ประเทศสรุป
รอบนี้ประมาณ23
23
ได้ไปมาเยอะเพราะว่า
23ประเทศเลยเหรอ
พอดีตอนเข้ายุโรปอ่ะมันมีประเทศเล็กๆเยอะเราก็แบบซิกแซกเข้าในประเทศยุโรปไป
มีประเทศชื่อแปลกๆไหมพี่ที่เราแบบไม่ได้คุ้นชินในแผนที่โลกเนี้ย
ก็แบบพวก มาซิโดเนียบัลแกเรียอะไรอย่างงี้มั้งแบบว่าที่แบบ
อ๋อมาซิโดเนีย
อ่าเป็นประเทศเล็กๆใช่ไหม
ประเทศเล็กๆสวยนะจริงๆสวยคนมีน้ำใจประเทศเล็ก
สวยไหมพี่พวกนั้น แต่ผมอ่ะดูอ่ะล่าสุดที่ดูอ่ะ EP ที่พี่รถล้มอ่ะ
ๆ
ไปล้มที่ไหน
จอร์เจีย
จอร์เจีย
จอร์เจีย ทำไมอยู่ๆมันล้มไม่ได้อ่ะ
การแสดง
ผมว่าแล้วผมก็ดูอยู่ว่าเฮ้ยแกล้งพวกผมเอาเรตติ้งป่าวะแต่ขาที่แดงชัดเลย
ใช่
ทำยับเลย
เขาเรียกว่าหมูแดง
หมูแดง
ไม่ถึงหมูแดงแหละช้ำ
คือมันช้ำเราก็แบบ
มันล้าเหรอ
ล้าด้วยอะไรเงี้ยทำงานเยอะด้วย เอางานพกงานไปตัดต่ออะไรด้วยก็เลยนอน
อ๋อ เอาพี่ตัดต่อด้วยเหรอ
ก็พากย์เสียงด้วยแล้วก็ตัดต่อ teaser เองด้วยทำภาพปกอะไรเงี้ยทำหลายอย่าง
ๆระหว่างเดินทางไปด้วย
ใช่ใช่ก็เลยแบบนอนดึกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ยัง
อ๋อเหรอ
ก็คือนอนน้อยอ่ะนอนน้อย
นอนน้อยอีกอะไรเงี้ย
เพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยขนาดเรานั่งรถปกติเรายังเพลียเลยเนาะ
ใช่
แล้วพี่เขาขับรถมา
แล้วขับรถมอเตอร์ไซค์มันจะเหนื่อยกว่ารถยนต์
มันต้องบังคับอ่ะทั้งคนทั้งรถอ่ะ
ใช่แล้วลมแม่งตีตลอดเวลา
ใช่แต่อร่อยนะเนี่ย
คนนะ
อร่อยอร่อยนัวดิ
ไป23ประเทศพี่อาหารประเทศไหนชอบ
ประเทศไทยอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย <laughs> เออชอบอาหารที่บ้าน
ยังไม่ออกไปไหน ขอต่างประเทศได้ไหม
ประเทศจีนแล้วกันใกล้ไปไหม
ประเทศอื่นไม่ได้เลยอ่ะมันไม่
ไม่ชอบอ่ะ
มันเป็นอะไรอะพี่มันจืดเค็ม
ก็เขาก็มาทางขนมปังเนาะแบบถ้าเส้นก็สปาเกตตี้แล้วก็ขนมปังอ่ะเบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดหรือว่าบางทีจะกินเนื้อสัตว์สเต็กก็มันก็ไม่ใช่จัดจ้านเหมือนบ้านเราอ่ะเพราะว่าคนย่างบ้านเรายังย่างอร่อยกว่าเลยแบบย่างระดับที่แบบโอเคกว่าเลย
อ๋อ
รู้แล้วเพราะว่าพี่ไปอ่ะทางยุโรปด้วยถูกป่ะมันก็เลยรสชาติอาหารนะอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะ
ใช่ ใช่เขาก็กินกันจืดๆอ่ะ
อ่าเขาไม่ได้มีเครื่องปรุงเหมือน
ชีส
เนื้อสัตว์ใช่
เราอ่ะ
แล้วเนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปรุงเหมือนเราไงเขา
ใช่
อืม
อาจจะเอาแค่ herb ของมันป่ะ
อ่าใช่
ใช่
ที่เราเห็นเครื่องเทศนิดๆหน่อย
แต่คือลิ้นเรามันไปไกลแล้วอ่ะมันกินอะไรมาแบบที่มันไปกินแบบออร์แกนิกขนาดนั้นแล้วมันไม่
ๆมันจะแย่ๆหน่อยนะไอ้วันแรกๆอะคงไม่เท่าไหร่หรอก
เออ เออพอนานๆไปแบบเริ่มทรมานแล้วเริ่มแบบรู้สึกว่าถ้ามีผัดไทยขาย1,000ก็กินอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่บอกว่าบางประเทศอ่ะข้าวแกงแบบน้อยๆเลยนะอย่างสวิตเซอร์แลนด์เงี้ยจานหนึ่งประมาณ1,100
ครับ
บาทอ่ะกินข้าวแกงในปั๊มนะข้าวแกงในปั๊มราคา1,100
อืม
บาทอ่ะแล้วเรากินอ่ะมันน้อยมากแล้วเราไม่อิ่มอ่ะแล้วแบบ
อ่า
อืม
อยากกินอีกจานว่ะอีก1,000อ่ะ
ก็ตีแบงค์พันปิวอะ
แล้วเรา ก็ไม่กินอ่ะกลับมาทริปนี้ผอมเลยอ่ะ
อ่า
ข้าวแกงไทย
มันคล้ายๆข้าวแกงไทยแหละแต่จะจืดๆหน่อย
อ่
อ่า
เขาขายในปั๊มธรรมดาเลยอ่ะ
า
basic เลยอ่ะ
เหรอ
คือมันเป็นแบบร้าน
ข้าวตักอ่ะเหมือนอาหารอินเดียอาหารตักปกติ
ใช่เหมือนแบบของถูกแล้วของเขาอ่ะแม่ง1,100
อืมอืม
บาทแล้วต้องกินแบบ
อันนั้นคือถูกของเขาด้วยใช่ป่ะ
อันนั้นคือถูกอันนั้นคือของถูก
ด้วยความที่ค่าแรงเขาก็แพงกว่าเราเยอะอ่ะ
ใช่ค่าแรงก็แพงใช่
อันนี้คือของถูกอะนะ 1,100
ก็ ไปร้านอาหารไทยใช่ไหมแล้วก็เจอคนไทยแล้วก็เลยแบบขออนุญาตสอบถามว่าเด็กเสิร์ฟที่เนี้ยได้เงินเดือนเท่าไหร่
เออ
เสิร์ฟเฉยๆนะประมาณ200,000 บาท
<laughs>
รู้เรื่องเหรอแล้วถ้าเป็นแคชเชียร์ด้วยเสิร์ฟด้วย250,000 250,000
อ่าฉะนั้นกินข้าว
แต่อย่าลืมนะกินข้าวในปั๊ม 1,000นะ
มื้อละพัน
อืม
ก็มันก็ถัวๆกันแต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่สูงมากอยู่ไอ้เหี้ย
ใช่ ถือว่าค่าแรงสูงคน อย่างเราเลยไปเก็บเงินที่เมืองนอกกันไง
ใช่
เยอะ
เยอะ
แต่ก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนอยู่บ้านหรอกก็จะ
ไอ้
ใช่
เหงาๆหน่อยแล้วก็ชาวต่างชาติที่แบบต่างกับเราเนาะเขาก็ใช้เวลาประมาณนึงแล้วเขาก็คงกลับมาแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็สบายใจ
พี่ว่าอาหารมีผลเลยพี่กับการเดินทางหมายถึงว่ามันทำให้เราท้อคิดถึงเปอร์เซ็นต์ในการที่แบบว่าแม่งมีผลต่อสภาพจิตใจเยอะปะ
ถูก มันมีผลต่อการท้องผูก
หรอ
ก็หาแบบกินแต่ขนมปังกินแต่แบบฟาสต์ฟู้ดอะเนาะ
อืม
มันก็รู้สึกท้องผูกแบบรู้สึกไม่ค่อยดี
อ่า
ท้องไม่ได้อ่ะ
ถ้าเรากินแบบนี้ทุกวันยาระบายไง
เออมันมีหลายอย่าง
สบายของเราเลยใช่
มีหลายอย่างมี herb มีอะไรแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็วันอาทิตย์หนึ่งท้องเสียสักสองรอบอะไรเงี้ย
อ่าลองไปร้านมันเนี่ยเสียทุกวัน
ไปไหมพี่
เดี๋ยวว่า <laughs> คืออยู่ไทยท้องเสียเป็นเรื่องปกติไงแบบว่าก็เหมือนแบบมันธรรมชาติอ่ะ
แตกได้แตก เออ อากาศ
แล้วมาคุยเรื่องถ่ายตอนกินข้าวอะเนาะ
โอ้ เอาเนี่ยพี่มันอร่อยเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายมันออกอยู่แล้วคุยไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ใช้คำว่าที่ดีกว่า
<laughs>
ตัวว่าเกือบดีแล้ว <laughs> ไม่ค่อยดีแล้ว แต่มาเขาก็จะหมดเหมือนกัน
ใช่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะ
เอ้าจานอ้นยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาสองทีหมดเลยพี่
สองคำอ่ะ
ได้ครับผม
ใช่ครับ ที่เบนกินรสชาตินี้ไหมเผ็ดเปรี้ยว
ใช่กินเผ็ดเปรี้ยว
คุณลองดูอะ
น่ะเห็นป่ะคนกินเผ็ดเปรี้ยวมันมี
จริงเหรอวะเออ
เยอะเลยแหละ
ผมเห็นหลายคนแล้วเนี่ย เป็นไงคุณเส้น
เส้นจะ ดูแล้ว
เป็นไง
ดูเหมือนจะเหนียว
วิเคราะห์ นี่ เหนียวนุ่มหรือว่าเหนียวไปเลย
กลัวว่ามันจะมีแกนอยู่อ่ะเพราะว่าอันเนี้ยคุณสังเกตดีๆมันจะเป็นเส้นเล็กที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติที่เรากินอีกนิดนึง
อ่า
3-4 เจ้าหลังเนี่ยเราจะเจอเส้นเล็กที่มันจะบางๆ
อ๋อ
เป็นคนที่พูดทางการแต่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
เอ้ยว่าผมมันเนี่ย
ชมครับชม
ไม่เดี๋ยวพวกมึงอ่ะ <laughs> หนูฮะ เส้นเล็กนี่คือวัดกระบี่นะพี่วัดวิชา
อันนี้แตกต่างอย่างเงี้ยเขาลวกเข้ากับเส้นที่เขาใช้นะ
เส้นเล็ก
แล้วมันนุ่มเว้ยทีแรกคิดว่าจะแข็งนุ่มอีกแล้ว
หรอตอนแรกนึกว่าจะมีแกนมันหน่อยใช่ป่ะ
ใช่จะมีแกนมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่
ไม่ครับ
ฉีกไปอีก
ฉีกไปอีกหน่อยพี่เบนซ์ลองกินเส้นเล็กได้ครับแล้วจะหาว่าผมขี้โม้อีกอะ
การวิเคราะห์ของพวกผมมันจะค่อนข้างจะลึกๆหน่อยนะพี่
ลึกเลย
ลึกหน่อยครับ
เส้นเล็กเอาไว้เช็ควรยุทธ์ของเจ้าของกระบี่
อ๋อ คือเส้นเล็กมันทำไมนะครับจานอ้น
มันจะมีความนุ่มๆ
นุ่มๆเหนียว
แต่อันเนี้ยผมว่าเขาลวกเข้า
ลองดูฮะ
ๆเปรี้ยวเผ็ด
ได้
เปรี้ยวเผ็ดครับ
อร่อยอร่อย
เส้นนุ่มฮะ
เหนียวเหนียวนุ่ม
เหนียวเหนียวนุ่มเอ้ยแม่งคำเดียวกับคุณเลยว่ะ
ผมบอกแล้ว
คุณลองโชว์คำใหญ่พี่เบนซ์หน่อย
ๆอ๋อเมื่อกี้ พี่อ้นกินยังไม่ได้กินเลยใช่ไหม
กินไปนิดนึงครับเพื่อ
กินมาแล้วฮะ
อ๋อ
เช็ค texture
ดูครับเขาจะกินคำนี้
แล้วคำนี้ผมจะใส่เต็มแล้ว
ทำไมต้องกินขนาดนั้น
เออเฮ้ยคำถามนี้น่าถามกันนะทำไมมึงต้องกินอะไรขนาดนั้นวะ
แต่เขา เป็นสไตล์ความอร่อยนะ
เห็นป่ะพี่สองคำหมด <laughs> นี่ไม่เกินจริง
เวลากินคำใหญ่มันสะใจคนกินก๋วยเตี๋ยวก็รู้กัน
คนเล่นเขารู้กัน
ก๋วยเตี๋ยวรู้กัน
ใช่ครับคนเล่นก๋วยเตี๋ยวเขารู้กันพี่และนี่
ชอบมากครับเนี่ย เท่
อันนี้คือสูตรของเขาฮะ
มาทางญี่ปุ่น
มาทางญี่ปุ่นครับไปญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นจะชอบมากเพราะว่าเขาซด
เพราะว่าผมใช้ช้อนแล้วผมสำลัก
คนเหี้ยใช้ช้อนสำลักไอ้สัส
ลูกชิ้นนี่ผมต้องกินทีละ3คน
พี่เท่งแต่เธอนี่กดไปสาม
ใส่ได้อีกสองแล้วใส่ได้อีกสองแล้ว
เอาไปสองนี่อีก
คอยดูอาจารย์เท่งไหม
อันนี้กินเล่นหรือกินจริงนะครับ
อันนี้เราดูรีบๆ ที่มาลูกสนุกอยู่ในปาก
เนี่ยผมหมดแล้วผมแซงทุกคนแล้ว
มึงชนะเอาอะไรวะ กูขอถามมึงชนะเอาอะไร
อันนี้ไม่ได้กินเอาอร่อยกินเอาเก่ง
เออมึงจะเก่งเพื่ออะไรวะเก่งโชว์พี่เบนซ์เพื่ออะไรวะ
ถ้ามีถ้วยหรือว่าถ้วยแชมป์อะไรผมได้ไปแล้วเฮ้ยคุณยังต้องลองหน่อยวะแต่เล็ก
ได้เดี๋ยวเหลือให้ผมหน่อยเหลือให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขอลองเส้นเล็กหน่อยเจ้านี้นี่3.5ไหม
ผมว่าผมขอ3ได้ไหม
ได้
เพราะ option ไม่ครบ option บางอย่างเรามาไม่ทันไม่มีกระดูกให้ผมผมหักไม่มีไชเท้าให้ผมผมหัก
มึงมาไม่ทันไม่ได้ไม่มีให้
อ๋อ ตื่นไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
ที่ผมไม่ให้3 ครึ่งเพราะอะไรว่าจริงๆบะหมี่ถ้าเขาละเอียดไปใช้กวางตุ้งหน่อยมันจะเข้ากว่านี้แต่อันนี้เป็นถั่วงอกมันเหมาะกับน้ำตกมากกว่า
อันไหนวะ
เนี่ยที่เรากินเป็นถั่วงอกนะ
เอาเหรอ
เออไม่ใช่กวางตุ้ง
มาละเอียดซะด้วย
ไม่
แบบไม่น่าละเอียดอ่ะ <laughs> พี่เบนซ์กำลังบอกไม่น่าละเอียด
แต่ก็ที่พูดมาก็แบบเป็นเรื่องจริงนะ แต่ว่าแค่แบบเราก็แซวไปงั้นแหละแต่แบบความรู้เขามีจริง
เหมือนด่าเหมือนด่าเหมือนด่า
เฮ้ยแต่ผมกลับเพลินว่ะพี่
คุณเพลินเนี่ยแต่คุณให้3 ครึ่งได้นะไม่ติดแต่ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นกวางตุ้งแต่น้ำอะไรอะใช่หมดแล้ว
หมดนะ
แต่คุณหมดแล้วก็ไม่มีกากหมูให้ผมผมก็หัก
อ๋อ
เขาหมดไม่ได้ไม่มีให้มึงมาไม่ทัน
ไม่โทษร้านละโทษตัวเองดีกว่า
ใช่
เขาน่าจะมีกากหมูใช่ไหมแต่ว่าเขาหมด
เขามีกากหมูแต่เขาหมดครับโดนตักไปหมดแล้วตอนเช้า
ของที่ดีที่สุดจะอยู่ที่9 โมงแต่
พอเขาเริ่มขาย7 โมงเช้า
จากนั้นก็จบแล้วเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะสวยที่สุดคือตอน6:45เท่านั้น
เป็นปรัชญาเพื่ออะไรวะ
ตัดมาทางหลอก
ไอ้เหี้ยแล้วคนไปเที่ยวเยอะๆมันยังไม่พูดอะไรเลย ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่เคยไปเที่ยวไหนพูดจังเลยอ่ะ
แต่ผมไม่ใช่เซียนป๊อกๆไงถ้าให้เซียนพูด
คนอ่ะแซวกันบอกว่าโอ้พวกพี่แม่ง king of ป๊อกป๊อกแล้วอะไรเงี้ยผมคิดจะกูกินอย่างเดียวไม่ได้มีความรู้เหี้ยเลย
ก่อนที่ผมจะเชิญพี่เบนมาผมถามนะแถวบ้านพี่เขามีเปล่าเขาบอกว่าไม่มีไม่มีฮะป๊อกป๊อก
ไม่มี
คืออาจจะมีแต่ว่าหาไม่เจอแล้วอะเพราะว่า
หรือว่าตื่นไม่ทัน
ตอนเด็กๆมีแต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นแล้วไงเขาก็คงร้านก๋วยเตี๋ยวทำน้ำแข็งขายมันสูงมีก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงอะไรด้วยแหละส่วนมากเขาก็จะนั่งเป็นร้านกันป๊อกๆกันเลย
อ๋อโอเคทำเป็นร้านเลย
อ๋อโอเค แสดงว่าเป็นหลากหลายที่พี่ข้อมูลเนี้ยมีคนอื่นนะบอกมาแล้วว่าที่ต่างจังหวัดอ่ะเขาไม่มีเข็นขายอ่ะเพราะว่าจังหวัดอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเขาไม่ต้องไปขายแบบนั้นก็ได้อ่ะก๋วยเตี๋ยวมันเลยอยู่กับที่
อ่า
ดีกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์นิดเดียวก็จะมีร้านเลยคือข้อมูลใกล้ๆกันเนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ไม่มีป๊อกป๊อกที่ต่างจังหวัดดูมีความรู้ไหม
ครับ
อ๋อ ใช้ได้นะคือพยายามเป็นทฤษฎีสมคบคิดอะไร
ใช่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 
ระดับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ใช้คำให้มันดูใหญ่ๆหน่อย
ใหญ่ๆครับ
เราจะดูฉลาดขึ้น
ใช่ครับผม
สมมติเราเริ่มนี่เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะที่เราคิดขึ้นมาว่าความจริงแล้วเนี่ยรถทัวริงของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเนี่ย
ครับผม
เขาไม่ได้ขนแค่ก๋วยเตี๋ยวมาแต่เขาอาจจะขนความอิ่มมาด้วยอะไรเงี้ย
นี่
นี่
ขนความหวังและความสุข
อะไรแบบนี้
อ่า
มาพร้อมกับเส้นที่เหนียวนุ่มเพื่อให้ชีวิตเรายืดหยุ่นเหมือนเส้นบะหมี่ที่เขาใช้
นั่น
เฮ้ย
นะครับ
นี่คิดสดเลยนะ
ผมขอ voice over ได้ไหมเดี๋ยวผมเอาไปใส่กับ <laughs> นี่ประโยคเมื่อกี้เนี่ยพวกผมหล่อเลย
เป็นรายการที่พร้อมที่จะให้แฟนคลับมาเลิกติดตามช่องเบนซ์ไปติดตามช่องคุณแทน
คือแฟนคลับบอกว่าเอาพี่เบนซ์มาทำอะไรอย่างงี้บ้างก็ได้นะ พี่ยังมีโปรเจกต์เที่ยวอีกไหม
นะ ปีนี้ผมคงไม่ไปไหนแล้วล่ะกลับมาก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ตัดต่องานหลายเทปแต่ปีหน้าก็คงวางแผนใหม่ว่าเฮ้ยเราจะไปทวีปไหนได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์แหละเพราะว่าเหมือนเราบินไปเที่ยวแล้วเราไม่ค่อยสนุกแล้วเราก็เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์
เสียนิสัยแล้ว
ก็คือไปเริ่มต้นที่สักประเทศหนึ่ง
อาจจะเริ่มที่ไทยเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ใช่
แล้วอันนี้คือเริ่มที่ไทยป่ะพี่
เริ่มที่ไทยแล้วขี่ขึ้นลาวไปจีนไปมองโกเลียรัสเซียอะไรพวก
อ๋อ
แล้วก็ข้ามไปถึงยุโรป
มีทริปใกล้ๆไหมเดี๋ยวไปขี่ด้วย
อ่า เสือกเขาแย่เสือกเขาแย่เดี๋ยวเขา
ก็มี
มีมอไซค์ให้ยืมไหม
ถ่ายยากอีก เดี๋ยวเขาก็ถ่ายยากอีก
<laughs> เดี๋ยวขี่ด้วย
ตอนเช้าๆก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเช้าเลยนะไป
ไอ้เวร เอาไหม
ใกล้ๆเลย
อ่ะ
<laughs> น่าจะ
ไม่ เวลาผมไปเนี่ยผมต้องเอาไอ้นี่ซ้อนไปด้วยไงไอ้นี่ขี่ไม่เป็น
เอาเหรอขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเหรอเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> ขี่ไม่แข็งผมออกถนนใหญ่อันตราย
เป็น อ๋อ
กะ
ขี่ได้แต่ว่าไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
เรียกว่าขี่ไม่ได้ดีกว่า
คือทรงไม่น่าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้อะคือน่าจะทำได้แบบก้านชีวิตแล้วอะทำได้หลายอย่าง
ทำไมผมถึงขี่ไม่เป็นแล้วเพราะว่าพ่อแม่ผมอ่ะไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผมอ่ะก็ขี้เกียจไปร้านไง
ทำไมอะ อืม อ๋อคือเป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่
ใช่ครับประมาณนึง
อ่า ตอนเด็กๆเขาเรียกคุณหนูอีฟอะไรอย่างงี้
คุณหนูอีฟครับผม
คุณหนูอีฟเป็นเด็ก
ครับ
อย่าจับมอเตอร์ไซค์นะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยอันตรายเขากลัวเราไปซิ่งไง
อ๋อ อ๋อ
เราก็ไม่
แล้วเราเลือกจับอะไรแทน
จับกระเจียวพี่
นมผู้หญิงไง
คือ
ขอบคุณมากครับ
พี่ชงมามันออกได้
มัน
ใช่
หน้า
หวานไง
ออกหน้าเดียวออกทางบ้ากาม
เดียวอ่ะ มันออกได้หน้าเดียวอ่ะ
อ๋อ
ผมจะไปหลอกแบบพี่ก็ไม่ได้เพราะพี่ชงมาอย่างนี้แหละ
เราต้องมาทางนี้เนาะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะพยายามมาทางนี้บ้างเพราะว่าเบื่อมาทางหล่อแล้ว
พี่ผมขอเถอะ พี่อยู่ทางเดิมอ่ะพี่
<laughs> ทางเดิมดีกว่านะ
เดี๋ยวพวกเราอยู่ยาก
ผมขอเถอะ ไม่เดี๋ยวกูไม่มีอะไรดู
อ๋อ
เรื่องอ่ะตอนนี้คือก็อย่างที่พี่เบนซ์บอกครับทั้งหมด 16 EP ในการเที่ยว
ยุโรป
ยุโรปแล้วกันไทยไปยุโรป
ยุโรปเนี่ยพี่ไทยไปยุโรปนะครับตอนนี้ 11 แล้ว
ใช่
ตามดูกันได้นะครับแล้วก็พี่เบนซ์จะไปเที่ยวไหนเนี่ยเราก็รอลุ้นแหละเราติดตามพี่เบนซ์มาก็สักระยะหนึ่งวันนี้ดีใจมากที่พี่เบนซ์มา
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าหลวมตัวมาอยู่ใน100 EP ของเราอีกหนึ่งคนครับผมพี่เบนซ์ขอบคุณมากครับผม
อ่าครับ จริงเราน่าจะอายุเท่ากันแหละแต่เรียกผมพี่ไง
ไม่เป็นไรพี่
แต่เนี้ยวงการเรียกพี่แล้วออกยาก
อ่า
ใช่ครับผม
เรียกแล้วแบบมันเรียกไปแล้ว
ใช่ยาวเลยยาวเลย
ใช่มันเรียกไปแล้วครับมันจะออกยาก
ออกยาก
ยังไงก็ขอบคุณพี่เบนซ์อีกหนึ่งครั้งครับผมที่ให้ความเมตตาของผมมาออกลูกสงสารนี่
ขอบคุณมากครับ ครับ เมตตาเลยนะ
<laughs>
เอ้าพี่สรุปกันนิดนึงวันนี้นะครับผมให้ไปที่3เท่าคุณก็ได้
อ่ะ ได้
หันกล้องไปข้างหลังแฟนผมนั่งยิ้มใหญ่เลย
3เท่าคุณ
ใครยิ้ม
นั่งยิ้มใหญ่เลย
เฮ้ยหมดนะน่ะหมดนะน่ะ
อร่อยค่ะ
ผมบอกเลยว่านี่คนทำข้อมูลนะ
คุณทำข้อมูล
อ๋อคนนั้นข้อมูลอะไรของจริง
20 กว่าประเทศนะคนนี้นะ
20 กว่าประเทศไม่มีเขาไม่ได้เที่ยว
ของจริง ใช่
ครับ
มีเขาไม่ได้เที่ยว
นะครับผม
นี่ผู้หญิงเป็นใหญ่เจริญทุกคน
ใช่ใช่
จะ พูดเพื่อเลยวะ
<laughs>
เอาพี่เบนซ์พี่ยังไงก็ผมเป็นกำลังใจให้พี่เที่ยวต่อไปนะครับผมติดตามพี่เบนซ์ได้ที่ไกจินแบกเป้เที่ยวคนเดียวนะครับผม
ครับ ขอบคุณมาก
หรือว่าจะไปดูนี่ก็ได้ไก่จังก็มีให้
อ่ะ
ก็มีเหมือนกัน
ตัดฟิลเลี่ยนตัดเลี่ยนได้
ใช่ใช่ตัดเลี่ยน
โอ้ตอนนี้ไม่กล้าทำแล้ว ไม่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ออกจากบ้านแล้ว
<laughs>
อ๋อ
อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เดี๋ยวผมหาเรื่องก่อน
เมีย
เรียกว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ออกอย่างนี้เหรอ
หา
จะออกก็ได้แต่ว่าไม่ดีกว่า
จะออกก็ได้ จะออกก็ได้แต่ติดเกรงใจ
ใช่เพราะเขาเคยออกมาแล้วแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แล้วมันกลับยาก
ลำบากลำบาก
อ๋อ
<laughs> ทรมานชีวิต
โอ้โหพี่ต้องเห็นหน้าตอนเขา อยู่ไม่ติดบ้านนะ
อ๋อ
หน้าไม่ใช่อย่างนี้นะ
เหรอ
เห็นตัวใหญ่หน้าแม่งเหลือแค่นี้
คือคนที่เข้าบ้านไม่ได้เหรอ
ครับผมพี่ลองดูสิ
ไปเถอะพอแล้วพอแล้วไป
ไป ครับ
ขอบคุณครับพี่เบนซ์
นี่ร้านอยู่นี่นะศรีนครินทร์ 46/1
ครับ คือมือถือใครไปด้วยแล้ว
ครับผม
ครับ
ไปของผมเท่าไหร่ครับจานเท่าไหร่ครับทั้งหมด
50ค่ะ
จานละ50 บาทเท่านั้น
จาน50 บาทนะครับผม
ศรีนครินทร์46/1
ป๊อกป๊อกเด่นดวงแน
อ่ะโอ่นก่อนโอนก่อน
โอนก่อน
ป้าขอบคุณนะ
สรุปใครจ่ายครับ
เดี๋ยวผมจ่ายนะเดี๋ยว
ผม
อ๋อโอเค
ผมจ่าย
จะไม่ให้พี่จ่ายนะเดี๋ยวพี่ไปจ่ายที่อื่นก็ได้
อ๋อ
อะไรถูกๆเดี๋ยวผมขอจ่ายนะ
อ๋อโอเคก็เราเข้าคาราโอเกะต่อเลย
เดี๋ยวพี่จ่าย
อ๋อโอเค
<laughs>